อ้ายให้เจ้าเลยเนี่ยเอา อ้ายซื้อให้เจ้า จ้า <laughs> อยากอายจนเกี้ยวจนม่วนจน เอ้า บ่ บ่เหลียวมากก็ได้ดอก เอามือรับเอาอีหล่าเอ้ย โอ้ย บ๊ายบาย ซื้อหยังก่อเจ้าซื้อหยังก่อ น้องนิดติ <laughs> โอ้ยน้องนิดบ้านบ้าน บ้านหยังก่อบ้านโพไซตลาดน้อยบ้านโพไซครับมาอุดหนุนได้เด้อปลาแซ่บคือกันปลาขาวครับ
โอ้ยปลาปากน้อย
ตลาดน้อยแคมทางบ้านโพไซทางไปซ่องเม็ก
ไปต่อเขต
ฮะ
ต่อเขต
ไปต่อเขตอ๋อเพิ่นต่อเขต
แม่น
<laughs> ไปชายแดนบ่ได้บ่
ชายแดนก็ได้อ้าย
ไปต่อเขตไปชายแดน
ชายแดนต่อเขต
ชายแดนต่อเขตเอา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 ให้มันแล้วเนาะเบิดทุกคำเนาะชายแดนต่อเขตซ่องเม็ก
เอาไว้ฟังได้ทั้งไทยทั้งลาวล่ะ
เออ หรือว่าสิไปปากเซก็ได้ครับท่านี้ก็ไปปากเซครับบ่ไกลก็ข้ามข้ามแม่น้ำโขงเลยเนาะข้ามขัวไปนี่จักหน่อยครับ
แม่น
ข้ามไปนี่บ่ไกลครับตลาดนอนบ้านหยังเกาะบ้านโพไซครับตลาดน้อยนะครับแต่ว่าแม่ค้าเบิ่งแต่ละคนถ้าเบิ่งครับไปทางพุ่น
แม่ค้าบ่ได้น้อยเนาะ
<laughs> แม่ค้าแต่ละคนนี่
ไม่ขายแต่ใหญ่ๆ
บ่แม่นน้อยนะครับมีแต่ผู้ใหญ่ๆ <laughs> กินปลาหลายครับถือกับมันปลาไปบวมเลยปลาเพิ่นก็เฮ็ดเป็นตองเป็นตองเป็นมัดครับเอาตอกมายัด
ปลามันแซ่บอ้ายปลาน้ำโขง
ปากมัน ปลาน้ำโขงแซ่บครับปลาอีตุน้อยตัวนี้ปลาอีตุปลาหรือว่าปลาอีกำนะครับอันนี้ก็เป็นปลา
ปลาเพาะ
ปลาเพาะเฮ้อคือได้ปลาเพาะหน้านี่
ปลาเบ็ดเนี่ย
บ่โอ้มันกินเบ็ดปลาเบ็ดปลาอีตุนี่กินเบ็ดคือกันบ่นี่
ไปตัวกินมัน
อืม
แหถือแหเขา
โอ้
ถือยังมาก็สร้างก็ได้กินปลาคือเก่าเนาะ
โอ้ <laughs> กินปลาคือเก่าอุปุอยู่โอ้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งเรื่อยๆครับก็บ่ได้มีแต่ปลาเด้ครับก็ผักหญ้าเพิ่นก็มีครับถ้าเพิ่นหามาได้ครับก็คือเป็น
หลายอย่างหลายแนว กบก็มีเขียดก็มี
อาหารพื้นบ้านครับกบเขียดก็มีครับอันนั้นก็แม่อันนั้นบ่ได้ขายเด้ครับอันนั้นเพิ่นนั่งรถเล่นซื่อๆ <laughs> นึก
นางเบิ่งผู้คนไทยอะ
นั่งเบิ่งคนถ่ายส่วนมากตลาดสิขายยามเช้าหรือยามแลงครับ
ยามแลง
บ่ถามทางนี้
ยามแลง
ตอบได้นำกันเนาะ
<laughs> ยามใดเกาะ
ยามเช้ายามแลงก็ขาย
อ๋อเออยามเช้าก็มี
ได้ทุกอย่าง
แม่
มี
มีเขาก็เริ่มขายแต่สิบโมง
อ๋อ โอ้ก็ขายเบิดมื้อ
แม่นพวกขายผักขายหยังเขาก็ขายแต่สิบโมง
อ๋อบางคนก็อยู่เบิดมื้อบางคนก็เบิดก็เมือจั่งซี้เนาะก็มีได้หยังก็เอามาขายเจ้าได้หยังบัดนี้
แม่น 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 ข้อยได้ขายมัน
ฮะ
ขายมัน มันแซง
ขายมัน มันแซง
แม่น
อันนี้เดี๋ยวเขาฮ้องอิหยังนี่
มันแซงคือกันซีมโลดอ้าย
มันแซงคือกันบ่นี่บ่
ซีมโลด
บ่กล้าซีมดอก
โอ๊ยก็กินโลด
เจ้าสิซีมให้เบิ่งเนี่ย
บ่ <laughs> ข้อยกินแต่อิ่มนะ
<laughs> บ้านข้อยเขาเอิ้นหำมันเดะนี่
เออแม่นแหละนะบ้านเจ้า
เออก็แม่นนั่นแหละว่าได้
ขายหยังบาดนี้
ขายไข่เป็ด
ขายไข่เป็ดครับมาอุดหนุนเฒ่าแม่ได้ครับ
เลี้ยงเอง
อัน เลี้ยงเอง
ปอกเปียกบ่
เออลูกมาแต่ไทยบ่มีเวียเฮ็ดก็มาเฮ็ดเป็ดเลี้ยงเฮ็ดเป็ดเฮ็ด
แม่นครับ
จ้า
ไก่ บ่หลายดอกเป็ดเป็ดเป็ดนี่สามร้อย
มาเฮ็ดเป็ดเลี้ยง เอาอยู่บ่
ไก่ร้อยปลาย
ขายขายจังได๋
ผู้ท่านมีผู้เฮ็ดฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่บัดนี้ลูกค่อยมาแต่เวียงเออมาแต่ไทยก็มาเฮ็ด
แม่น ข้อยเห็นเขาปลูกผักบุ้งว่าหั้นเห็นบ่บ้านอิหยังหั้นนะ
อันบ้านท่าหลวงบ้านข่อย
แม่นได้ขายเจ้าปลูกโลด
หาดหาดล่มแล้ว
ฮะ
ไทยกันเจือนมาตักเอาดินทรายหมดแล้วหาดนั่นมันล่ม
บ่
ไม่ละสิบ
แล้ว
ข้อยไปเห็นว่าหั้นโอ้ยว่าคืองามแต่ว่าข้อยว่า
เอาบ่งามจะได้หมูข่อยได้กินได้หยาย้อนหัน
โดย
เออ แต่ว่า
ได้ บัดนี้แต่ไปอยู่ไฮ่อยู่นาหมด
ขาดบ่ได้คักอยู่เฮือนฮะ
เจ้าขาดหยังบ่ได้
ขาดไข่จ้า
ไข่หยัง
ไข่เป็ด
บ่ เว้าดีๆเด้
เอากับไข่เป็ดตัว
ได้ยินว่าขาดไข่บ่ได้เนาะข้อยก็ตกใจอะเนาะ
ไข่เป็ดเนาะ
ขาดไข่เป็ด
มีหลายไข่เนาะ
เออ
มันเศษแข็ง
ข้อยก็ตกใจเด้อ้ายข้อยแฮ่งขาดไข่บ่ได้เพิ่นว่า <laughs> ไปก่อนผัวเพิ่นสิมา <laughs> ข้อยหยอกเล่นเด้อเอื้อยเด้อ
โอ้ย บัวเพิ่นยังอยู่นาพุ่น
<laughs> ฮะ
เมื่อนาบ่ทันมา
บ่ ไปบัดห่าเพิ่นมาลอยหลัง
ลอยหลังเนาะ
บ้านโพไซครับตลาดน้อยแคมทางครับมาหาซื้อหากันได้เลยครับผู้ใดที่จะซื้อเมือบ้านกินฝั่งไทยหรือว่าชาวบ้านแถวนี้จะมาซื้อไปกินข้าวเช้าข้าวแลงไปกับข้าวกับน้ำครับมาซื้อมาหาเพิ่นได้ครับ
ทางไปโตเกียวถึงไปนี่ถึงอ่า
นี่แหละครับถ้าเกิดคนมาจากไทยก็จะเห็น
ไปไปอ่าปากเซ่
อืม
ปากเซ่แหละตลาดดาวเรืองเออ
อืม ไปตลาดดาวเรืองได้
ตลาดใหญ่ศูนย์กลาง
ถ้าเกิดมาจากไทยอยู่ขวามือ ถ้าเกิดกลับเข้าไทยนี่
แมน
ออกจากลาวกลับเข้าไทยจะอยู่ซ้ายมือ
แมน
แม่น มาอุดหนุนเพิ่นได้ครับนี่บัก
พวกมาไล่มันต่างกัน <laughs> ลูกข้อยก็อยู่อุดรพุ่น
<laughs> บ่
เออบักบัก
เฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่ดอนติ
บักอ่าวีรส้นเด็ก นักมวยอะก็อยู่ขอนแก่นจับเป่าอยู่พุ่น
โอ้ต่อยมวย จับเป้าให้เขาเพิ่นซื้อไปเฮ็ดไปสางบักหุ่ง
อ้าวมะคุ้งก็ซื้อไปกินธรรมชาติได้นี่ปลูกเองได้นี่
โอ้ยแซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่บ่
ส่วนเจ้าของ หวานบ่เอาเงินมื้อหนามาต่อว่า แม่นซื้อไปแน่นี่หน่วยหนึงนี่
บ่หวานบ่เอาเงินติ
เนาะ
ซื้อไปฝากผู้ใดน้อบาดนี้หน่วยหนึ่ง
เออซื้อไปฝากไอ้หนูเนี่ยหน่วยละสิบพันขนาดซื้อซอยไปแน่
หน่วยเท่าใดหน่วยเท่าใด
สิบพันเนาะ
เดี๋ยวๆๆคิดก่อนคิดก่อนเอาๆ
โอ้ยอย่าขึ้นจะซื้อซอยไปแน่
เอาเอาเอาโลดเอาโลดหน่วยใดก็เอาเอาหน่วยงามๆแหน่เถอะเว้ยคือเจ้าของนี่น่ะแหม
เอาจากหน่วย นี่บ่
เออเอา
เดี๋ยวเอาหน่วยเดียววะ
ถ้าหน่วยขี้ร้ายก็แสดงว่าคนขายขี้ร้ายถ้าหน่วยงามก็แสดงว่าคนขายงาม
โอ้ยคนเมาหันแห้งงามละคือคนงามซะ
อืมเอาเอานี่อีหล่าเอาอ้ายให้เจ้าเลยนี่เอาอ้ายซื้อให้เจ้าจ้า <laughs> อยากอายจนเกี้ยวจนม่วนจน เอาบ่บ่เหลียวมากก็ได้ดอกเอามือรับเอาอีหล่าเอ้ยโอ้ย เอามือยื่นมาบ๊ายบายอ้ายแหน่มา <laughs> เออพอปานกันนั่นล่ะแต่กี้เจ้าของก็เกี้ยวอยู่คือกันนั่นล่ะเห็นผู้บ่าวมาก็เฮ้ยได้แล้วเด้ออ้ายฝากเด้ออ้ายจ่ายแล้วเด้อบ๊ายบายซื้อหยังก่อเจ้าซื้อหยังก่อน้องนิดติ <laughs> โอ้ยน้องนิดบ้านบ้าน บ้านหยังก่อบ้านโพไซตลาดน้อยบ้านโพไซครับปลาแขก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  ปลาแข่ปลาแข่ปลาแข่เบิ่งดีๆนี่คือปลาซัคเกอร์เนาะ
ย่อกระยานะ
อันนี้ซ็อกเกอร์อยู่นี่
ใส่ปลา เอามีเหรอ
อันนี้อันนี้นี่
โอ้นี่เนี่ย
ก็ยังมันหลายแม่อยู่ล่ะบัดนั้น
เขียนเขียนห้อยใหญ่ๆเลยเด้อ
ปลาซัคเกอร์ปลาซัคเกอร์ก็มีนี่
นิดใหญ่เขียนเด็กมันจะงาม
โอ้ย
อ๋อนี่ครอบครัวใหญ่เลยนี่ อันนี้มาเป็นครอบครัวเลยเนาะนี่เนาะ มาเป็นครอบครัวเลยนี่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 
ปึ๊บ เดี๋ยวอย่าฟ้าวเว้าข้อยสิไล่เจ้าหนีเด้อบาดนี้
เฮ้ยไล่ไปใส่
ยามใดเจ้าสิเมือ
เมื่ออะไร
เจ้าก็มาเที่ยวทายลบไปลบมาอยู่ผู้สาวอยู่นี่จนจืดเบิดแล้ว
โอ้ เออ เออก็ให้ทายคักๆนี่
เจ้าสิบ่ให้ข้อยถ่ายเลยบ่
ทายคักๆนี่
คลิปนี้มั่วขนาดเลยครับแต่ละคน
มั่วกิน มั่ว
ปลาแข่อันนี้ปลากดอันนี้ปลาแม่นปลานางอยู่ว่ะ ปลานางเนาะ นี่ปลากดอันนี้ปลากดน้อยอันนี้ปลาอิตุใบกำ ปลาอิตุใบกำปลาขาวปลาปลาหางแดง <laughs> ข้อยว่าสิไปโยนลงโขงได้ไหม
โอ้ยยังเป็นเป็นอยู่
โยนลงก็สิบ่ตายบ่วะเนาะ
บ่ตาย
บ่แล้วโยนลงครัวได้ไหม
บ่ตาย ไปเลยเด็ก
ไปลองลองลองมาลองลอง อื้อ
โอ้ไม่ยังนะ นี่ไปปล่อยบ่พ่อโอ้โหมันจะไปปล่อยลงสะพาน
นี่เด้ครัวไกลๆเด้
เออครัวนี่บ่เอาไปปล่อยอยู่ครัว
บ่แม่นหยังดอกเราใส่หม้องดักไว้เบิดแล้วหั่นนะ
กินคือดีกว่า
แม่น
ของข่อยอ้าย
ถือก็ข่อยเอาถือก็ถือบ่ถือก็แล้วครับก็ซื้อไปปล่อยครับเจ็ดสิบพันครับประมาณเพิ่นเอาร้อยยี่สิบครับก็เป็นเงินบาทเพิ่นเอาร้อยยี่สิบกินให้มันแซ่บให้มันหวานเด้ออีหล่าเอ้ย ซื้อหยังก็ลืมแล้ว คนงามเว้ยพ่อแล้วก็ตื่นเต้นซื้อเน็ตนิดนิดหรือเน็ต นิดน้องนิดครับน้องนิดบ้านโพไซอ๋อนิดหน่อย โอ้ยจะเป็นเกี่ยวอยู่ เฮ้ย ซื้อไปต้มคืองูสิงอยู่เด้เนาะ เกี่ยวอยู่ปานงูเว้ย
กันชักงอกกันว่าเราเว้าถึก